อืมอืมอ่าสบายดีพี่น้องปองปายสวัสดีเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวต่างประเทศมื้อนี้สิพากินซอยจุซอยจุหอยอ่ะ <laughs> ก็คือก็อันนี้อย่างก็
ส้มตำ
อ่าตำส้มตำนะใส่
ขนมจีน
ขนมจีนข้าวปุ้นอ่าบ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้น
ข้าวโจน
อ่าข้าวโจรข้าวปุ้น
หัวหอย
ปุ้นแล้วก็หอย
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เออบักคักๆแซ่บเป็นตาแซ่บเลยทุกคนอ๋อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อผักกับอันนี้บ่มีหยังนะผักกับโอ้ตลาดเขาปิดเบิดละอืมเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อแบบนี้อืมอ่ะอืมอืมแซ่บได้ใจอร่อยมากๆพี่น้องลำเลอะลำเลอะพี่น้องโยมะไตแฮมอ่ะแซ่บแซ่บแซ่บอืมบ่ขอบคุณ
เอาของมาเลยนะ
บ่ใช่ เขาเหนียวจำใส่
อ้าว
อืมอืม
นั่น
อืมข้าวเหนียวคนลาวคนไทยต้องกินข้าวเหนียวพี่น้องอืมคนบ้านเดียวกันอืมตั้งแซ่บอีหลีนะอืมจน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 หนึ่งอ่ะแซ่บพอตามมายามก็บ่เอิ้นนะทำแซ่บนะอืม
จำมาเป็นเนาะ
อ่า
อันนี้มันบ่เบิดอะไรนั่นแหละ
พอดีกิน
จำหน้ามัน
อืมแซ่บแซ่บพี่น้องฮะโอ้มีลูกเกิดขึ้นมาอีกนี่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 เห็นปะนี่เห็นแต่หัวมันอืมครับครับ แบบนี้นะมาขอบคุณนี่หอยเชอรี่พี่น้อง นี่ แซ่บแซ่บแซ่บครับ ผักเล่นมะเขือเทศนะใช่ แม่นปะ
อืม
เขือเทศ ผักเล่นนี่ว่า อ่ะ อ้าว อืม
นั่น
แซ่บเลยเนาะ
ห่วงห่วงห่วง
อืมไหลอีหลีพี่น้องเอ้ย
เออบ่พอกิน
มีแต่กินซองแม่ลูก ซองพ่อลูก อืม
เอาก็เอา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆตามใส่ อืม ผักสดพี่น้อง อืม ครับ อืม เชื่อได้บ่มีเคลือบหมูไหมอ่ะ เคลือบหมูเบิด อืม ก็เลยเอาเคลือบหมามา
No!
มากินแทน <laughs> เจ้าเจ้า อืม พอดีกินได้เนาะสำนี้เนาะ อืมตัวนี้
อ่ะ
อืม ยังลูกมาเนี่ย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  ไม่อยากกิน ไม่อยากกินอาหารนั่น อืม ผักกระแยง อืม หอมหอมอืม ครับครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ได้หลายปีเนี่ยเออได้ หลายเดือนหลายปีเนาะไม่ได้กินแบบนี้เนาะ ครับครับพี่น้องอ่ะ คลิปนี้ไม่ได้ทำนี่นะนี่เพชรเฮง อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
กินมัมมี่ต่อ